จุกระสวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube นะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ เดี๋ยววันนี้มาขอคำปรึกษาจาก พี่น้อง เอฟ ซี หน่อยนะครับ วันนี้ก็มาตัด ข้าวหางนะครับ หรือ เขาเรียกข้าวอะไรนะ น่าจะเป็นข้าวหางนะครับ แถวบ้านนี่ เขาเรียก เพราะว่าเราทำ นาสองฤดูกาลนะครับ แล้วก็ข้าวตัวนี้น่าจะกลายพันธุ์มานะครับ ตัวนี้ก็เป็น นาคนอื่นนะครับ ให้มาตัดเอานะครับ เราก็มาทำลายทิ้งนะครับ และพี่ๆมีวิธีที่ดีกว่านี้ไหมครับ มันเริ่มระบาด เยอะแล้วนะครับ ข้าวหางนี่นะครับ ตัวนี้เจ้าของนาบอกว่า ไม่ได้หว่านอะไรเลยนะครับ นี่ปล่อยไว้แล้วก็ มันก็เกิดเองนะครับนี่ เริ่มตัดไปสัก สองเที่ยวแล้วนะครับ เจ้าของนาทิ้งไว้เป็น หลายฤดูแล้วนะครับแปลงนี้นะครับ ประมาณ น่าจะได้สี่ไร่นะครับ ผลพลอยได้นะครับ ก็เอาไปเลี้ยงสัตว์นะครับ แต่เจ้าของนานี่ หมดสิทธิ์เลยนะครับ ทำนาสองครั้ง นาปีก็เกิด นาปรังก็เกิดนะครับนี่ เพื่อนๆมี วิธีที่ดีกว่านี้ก็ แนะนำ กันเข้ามาได้นะครับ ยังไม่หายหอบเลยนะครับ เพิ่งตัดไปเมื่อตะกี้ เสียดายนะครับ เป็นนาดินทามด้วยนะครับ ดินดีแต่ว่า ข้าวหางเกิดนะครับ มันมีข้าวหางแล้วก็ข้าวดีดด้วยนะครับ หนักมากเลยนะครับ ปีนี้ แปลงนู่นก็เริ่มจะเกิดแล้วนะครับนู่น แต่นาอีกเจ้านะครับ เจ้าของนาไม่ได้ให้มาตัดนะครับ ตัวนู่น คนละเจ้านะครับ ก็ผลพลอยได้เลยนะครับ มาทำการตัด เอาไปเลี้ยงสัตว์นะครับ หายพี่น้องไปสักระยะนะครับ ช่วงนี้ นี่วันนี้ก็ได้หนึ่งคันรถอีกนะครับ เมื่อวานก็หนึ่งคันรถ นี่ ตัวนี้ยังไม่ตั้งท้องนะครับ ตัดก่อนนะครับ เจ้าของนาว่าจะมาปั่นทิ้งอีกรอบนะครับ แล้วก็ล่อไว้ให้เกิดใหม่แล้วก็ปั่นนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะหมดหรือเปล่านะครับ แต่ก็ไม่มีวิธีอื่นแล้วนะครับ ก็ล่อให้เกิดแล้วก็ปั่นทิ้งนะครับ ขาดรายได้ไปหลายฤดูกาลเลยนะครับ ที่อื่นเป็นแบบนี้ไหมครับ เมนมาแบ่งปันความรู้กันด้วยนะครับ นอกจากการล่อให้เกิดใหม่แล้วก็ทำลายนะครับ หรือไม่ก็ตัดเอาไปเลี้ยงสัตว์นะครับ มันก็เป็นทางที่ดีสำหรับที่ท่านที่เอาไปเลี้ยงสัตว์นะครับ แต่เจ้าของนานี่ก็ขาดรายได้ไปหลายฤดูกาลเลยนะครับ ข้าวดีดข้าวหางนะครับ อันตรายเลยนะครับ ถ้าได้ลงเกิดกับนาใครเลยนะครับนี่ฝากขอบคุณไว้ล่วงหน้านะครับสำหรับสำหรับคำปรึกษานะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ พี่ๆแถวภาคกลางหรือว่าภาคอื่นนะครับ เจอปัญหานี้นะครับ นี่ครับตัวอย่างก็ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ